มาครับ เพิ่งรื้อกันมาสดๆ จะมาล้างซะหน่อยฮะ เดี๋ยวมารื้อดูกันครับ เบรกมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวหาย
ส่วนตัวนี้ก็เป็นส่วนท้ายวาล์วนะครับ อ่า ส่วนนี้ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ดูลูกยางโอลิงก็ไม่เป็นไรครับ ยังไม่ อ่า ยังไม่แตก เป็นรอยนิดหน่อยครับ ใช้ได้ครับ อ่า จะไม่ได้ อ่า ถอดให้ดูนะว่าถอดยังไง เพราะว่าขาตั้งกล้องเราไม่มีครับ ส่วนนี้ก็เป็นหน้าตาของ อ่า ชั้นบนนะครับ ชั้นกลาง อ่า ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ เออ เราก็ค่อยๆถอดออกมานะครับ มาดูโอลิงดูอะไรว่า มีอะไรอุดตันหรือเปล่าครับในรูนี้ ตอนถอดเราก็ต้องจำด้วยนะครับ <laughs> กันพลาดไว้ครับ นี่ครับมาดูความสกปรกของตรงนี้ครับ ดูจระบีติดเลอะเทอะไปหมดอะ ในนี้ก็เป็นคราบสนิมเป็นน้ำครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขัดทำความสะอาดครับ อ่า นี่ ถ้ามีชุดซ่อมก็เปลี่ยนได้เลยครับ ชุดซ่อมนะครับ อันนี้ไม่มีชุดซ่อมครับ ก็อาศัยล้างเอาครับ เปลี่ยนโอลิงนิดๆหน่อยๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ส่วนนี้ก็เป็นการประกอบเลยนะครับ <laughs> ข้ามเลยแล้วกันครับ ไม่ได้ถอดไม่ได้ประกอบให้ดู เป็นการทำให้ดูแบบคร่าวๆครับ อันนี้ก็เป็นส่วนท้ายแล้วนะครับ อ่า ถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นครับ อ่า ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็จับยัดๆลงไปครับ อ่า พอเป็นแนวทางครับผม อ่า นะ ถ้าไม่เปลี่ยนชุดซ่อมเราก็ เปลี่ยนโอลิงได้ครับ ล้าง โอเค ก็ ใช้ได้เหมือนกันครับ อ่า ถ้าลูกยางอะไรไม่เสียไม่สึกนะครับ อ่าครับ ก็ใส่กิ๊บตามปกติได้เลยครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวก็ประกอบเข้าไปครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับตรงนี้ ขอให้จำให้แม่นนะครับ <laughs> แต่ละส่วนแต่ละส่วนก็คล้ายๆกันครับ
เรียบร้อยครับพร้อมใส่ ลองไปครับ นี่นิ่มครับนิ่มเลย เมื่อตอนเช้าครับแบบแตะเบรกแล้วก็รถก็ยังไหลครับย้ำอีกทีนึงก็ หัวทิ่มเลยฮะ ล้อลากกันเลยฮะ นี่เราก็แก้ไขเรียบร้อยฮะ โอเคสบายมากครับ หายละ โอเคขอบคุณมากครับ